สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้จะมานำเสนอเงินเดือนของครูผู้ช่วยเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับมีผู้ชม เสนอมาอ่ะ จัดให้เลยนะครับ โดยมีปัจจัยดังนี้นะฮะ จะเริ่มใช้ตั้งแต่คนที่บรรจุ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป นะ สำหรับคนที่เรียนครูสี่ปีนะครับจะบรรจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ บาท ส่วนคนที่เรียนครูหลักสูตรห้าปีก็จะบรรจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนครูแต่เรียนสายอื่นแล้วมาต่อปอบัณฑิตนะครับก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่ากับคนที่เรียนครูห้าปีอ่าดูต่อนะครับ สำหรับคนที่เรียนครูหกปี ก็จะได้รับเงินบรรจุ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท ใครที่เรียนครูสี่ปีแล้วไปต่อปริญญาโทอีกสองปีก็จะได้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาทเท่ากับคนที่เรียนครูหกปีเพราะว่าระยะเวลาเรียนเท่ากัน คนที่เรียนครูห้าปีต่อโทอีกสองปีนะครับก็จะได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ บาทเนื่องจากต้องใช้ระยะเวลาเรียนถึงเจ็ดปี แล้วก็คนที่เรียนปริญญาเอกนะครับ ก็จะได้ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทอ่าคราวนี้เราก็มาเช็คตัวเราซิว่าถ้าเราจะบรรจุนั้นเราจะได้รับเงินเดือนสตาร์ทที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย คลิปหน้ามาติดตามชมเกี่ยวกับการเลื่อนเงินเดือนของครูผู้ช่วยว่าจะเลื่อนได้ ครั้งละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่ติดตามชมนะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ